สวัสดีครับ พบกันแล้วครับกับรถนี่ครับ Porsche Cayanne ครับ ต้องบอกว่ารถ Porsche Cayanne นะครับ ทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ มาติดที่นี่เยอะมากครับ กับระบบ Interface Android ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในรถกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในรถ Porsche Cayanne คันนี้ครับ นี่ครับกับหน้าจอครับ คันนี้ครับด้วยระบบ พี ซี เอ็ม สามจุดหนึ่ง ครับ เราก็สามารถทำเป็นระบบ Android ได้เหมือนกันครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ครับ ผมบอกได้เลยว่าระบบนี้ work มากๆครับ ไม่ควรพลาดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ นี่ระบบหน้าจอเดิมนะครับ ผมสามารถที่จะกดปุ่มนี้ครับแช่ไว้นะครับนะครับ ระบบเดี๋ยวจะกลายเป็น Android ทันที นี่ครับ เราจะสามารถทัชสกรีนนะครับ เลือกได้เลยครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับระบบ Android ครับนะครับ แล้วถามว่าอินเทอร์เน็ตใช้ทางไหนครับ ก็แชร์ Wi-Fi Hotspot ครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่าครับนะครับ ก็จะใช้ Hotspot Wi-Fi ครับ ผ่านทางมือถือครับ ผมใช้มือถือตัวนี้ครับ เป็นการส่ง Hotspot Wi-Fi นะครับ เพราะมีหลายท่านถามกันว่าส่งงานกันยังไง ส่งสัญญาณกันยังไงครับ นี่ครับ ส่ง Hotspot ทางมือถือครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น iPhone ครับ ท่านจะใช้ iPhone หรือใช้ Android ครับ ไม่มีผลครับ เพราะว่าระบบนี้เป็น Android ในตัวเรียบร้อยครับ ก็ใช้ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ เราก็ขับรถได้เลยครับ สองมือนะครับ ไม่ต้องมานั่งใช้มือถือข้างหนึ่งนะครับ ในการดูอะไรต่างๆ ขับรถไปดูไปครับ ท่านลองคิดดูมันอันตรายมากครับ ผมบอกได้เลยว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เมื่อก่อนประมาทครับ เดี๋ยวนี้ไม่เอาเลยครับ รถทุกคันผมใช้ Android แบบนี้หมดครับนะภาพสวยงามเลยครับ เรามาดูครับ MX Player ครับ การเล่นไฟล์หนังทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เค วี เอ็ม พี โฟร์ ครับ เราไม่ต้องมาพึ่ง ดี วี ดี อีกต่อไปแล้วครับ นี่ครับ
We're all the same.
forward ได้เลยครับ
Lair.
เห็นไหมฮะเสียงก็หึมครับ เราสามารถจะ forward revert ทั้งหลายแหล่นะครับ เปลี่ยนหนังได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ดี วี ดี เดี๋ยวนี้เราไม่เล่นแล้วครับ เราเล่นจากไฟล์หนังแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ กระหึ่มครับ โอเค จาก MX Player นะครับ มาดูครับ ฟังก์ชันนี้ครับ Joox ครับ เป็นการฟังเพลงออนไลน์นะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไปครับ ในขณะที่เราฟัง JOOX อยู่นะครับ สามารถจะเข้า Google Maps ครับ แล้วก็ฟังเพลงไปได้ครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ จะไปที่ต่างๆครับ โอเค เดี๋ยวผมออกจากนี่ก่อนนิดนึงครับ ซีคอนสแควร์ นี่ครับซีคอนสแควร์มาเลยครับ เราก็นำทางได้ครับ ด้วยการนำทางไปแต่เราก็ยังฟังเพลงจาก JOOX ได้เหมือนกันนะครับ เริ่มนำทางได้เลยครับ ง่ายมากๆครับ Google Maps เนี่ยเราก็สามารถจะรู้เส้นทางได้เลยว่า ตอนนี้รถติดแค่ไหนยังไงนะครับ จะไปซีคอนสแควร์เนี่ยใช้เวลา สิบหก นาทีแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ ใช้งาน Google Maps อยู่แต่เราไม่อยากฟัง JOOX แล้วง่ายมากครับ กดปุ่มนี้ครับ เราสามารถลบ JOOX ออกได้เลยครับ แบบนี้ครับ กลับมาที่ Google Maps เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดมากครับ จาก Google Maps แล้วนะครับ มาดูครับ YouTube ครับ การดูหนังนะครับ คอนเทนต์ต่างๆครับ เราจะไม่พลาดรายการโปรดต่อไปครับ ในการดู YouTube นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นที่นิยมกันจริงครับ นะครับ เราคิดดูว่าขณะขับรถติดๆนะครับ เราสามารถจะดู YouTube ได้เลยนะครับ แล้วไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับ กดปุ่มเลยครับ นี่ครับ The Voice Thailand เราแค่สะกดไปอย่างนี้เลยครับ มาเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ
สิ้นสุดไปแล้วกับการแข่งขันในรอบ Blind Auditions
นี่ครับ เราสามารถขยายจอให้ใหญ่ขึ้นได้เลย
อาทิตย์นี้พบกับกติกาใหม่ของ The Voice Season หก
ปกติก็จะเป็น Battle แล้วก็ถึงจะ
นี่ครับ
Knock Out นี่เรายก Knock Out ขึ้นมาก่อน เขาจะต้องคัด
เป็นไงครับ ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น JOOX นะครับ YouTube MX Player Google Maps ครับ ผมเรียกได้ว่าได้สี่อย่างนี้นะครับ ก็เป็นไฮไลท์สำคัญแล้วครับของระบบครับ ท่านลองคิดดูว่าขับรถอยู่ครับนะครับ รถติดๆครับ แล้วก็เราดูจอแบบนี้นะครับนะครับ ดีกว่าฟังวิทยุเฉยๆอย่างเดียวแน่นอนครับ เรียกได้ว่าท่านที่สนใจนะครับ ระบบ Android Interface แบบนี้นะครับ ในรถ Porsche นะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 ครับ ต้องบอกว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านการทำรถ Porsche จริงๆครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ